ทุกคนเราออกจากโรงแรมชุมพรการ์เด้นแล้วก็ไปลงคั่วกาแฟเขาทะลุใช่ไหมแล้วก็เดินเลี้ยวมาตรงเส้นนี้ฮะเส้นที่จะมาบขสศาลหลักเมืองตลาดสดถูกไหมแต่ว่ากาแฟเขาทะลุมันจะอยู่ในเส้นศาลาแดงที่มันตรงนี้หาเลี้ยวซ้ายไปถ้าเกิดเรามาตรงธนาคารไทยพาณิชย์แล้วนะตอนนี้ตรงถนนบขสแถวแถวย่านตลาดสดนะเราจะเห็นแผนที่นี้ค่ะประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟแลหาดทรายรีดีเล็บมือนางดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อลังนกทุกคนมีหน้าเราเห็นนกนางแอ่นบินว่อนในกลางเมืองเห็นไหมมีส่งมีเสาสัญญาณนกอะไรเงี้ยนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเรามาดูแผนที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์อ๋อสถานีรถไฟแสงแดดอยู่ตรงนี้อ๋อ วัดหาดทรายแก้วแม่น้ำอุตภเปาวัดบางหมาก แล้วตัวอยู่ตรงไหนตอนนี้แม่น้ำท่าตะเครา นี่วัดสุบรรณนิมิตรที่เราไปมา ศาลจังหวัดที่เราไปมาเมื่อวานศาลหลักเมืองประมาณนี้ใช่ไหม ศาลหลักเมืองตรงนี้ แล้วก็ นะครับ วัดโพธิการาม โอ้ยแน่นมากๆตลาดชุมพร นะฮะสนามกีฬาอยู่ตรงนี้ โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์วันนี้เราไปอ๋อเนี่ยชุมพรรังสรรค์ที่เราไปกินแกงใต้มาอุ้ยเราออกจากในโรงแรมมาหาโรงแรมก่อน หาโรงแรมนี่ห้างโอเชียนที่เราไปมาเมื่อวานไปกินไป KFC แล้วก็ไปซื้อกางเกงลด 50% เหลือ950 995อะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ โรงแรมนี่ถนนซอยศาลาแดงถนนศาลาแดง นี่ฮะ สุขเสมอเก้าเมื่อวานเราเดินไปใช่ไหม แล้วแต่โรงแรมชุมพรการ์เด้นนะฮะทุกคน ลองช่วยกันหาซิ นะฮะ วัดชุมพรรังสรรค์เมื่อวานเราไม่ได้เข้าแต่เราเดินตรงนี้ฮะเส้นเลียบทางรถไฟไป ธนวินร่วมใจแล้วก็ไปเจอแกงใต้นะฮะ แม่ประภาจำได้ไหมแถวแถวนี้ฮะ แต่ทีนี้ศาลาแดงอยู่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ใกล้ๆกับตลาดชุมพรทุกคน แล้วก็ อ๋อไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโรงแรมมันแน่นนะทุกคน โรงแรมชุมพรการ์เด้น นะฮะ ดูกันไปทุกคน ตลาดชุมพร
เลือกพรรคประชาธิปัตย์บัตรสีเขียว
ไหนล่ะ
บัตรสีเขียวกาเบอร์26 ส่วนบัตรสีม่วงกาเบอร์
ชุมพรการ์เด้นมีโอเชียน
12เบอร์
รถไฟก็ต้องอยู่แถวนี้สิเนาะ
12 เลือกอิสรพงษ์มากอำไพเป็นสส
โรงแรมน่าจะอยู่แถวนี้
บัตรสีม่วงกาเบอร์ เบอร์12เบอร์12
แล้วไหนธนาคาร นี่ออมสินอยู่ตรงนี้
หาเบอร์12
ออมสินกรุงเทพ ธนาคารอยู่ตรงนี้ค่ะถนนท่าตะเภา แต่ว่าเขาแผนที่เขาไม่ได้บอกว่าโรงแรมอยู่ตรงนี้ไงฮะมันแน่นเกินนะทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวจะไปตลาดชุมพร ตลาดชุมพรตรงนี้แล้วก็ขึ้นรถไปหาดทรายรีนะทุกคน โอเคไหม หาดทรายรีไปทางไหนเรามาดูซิ นี่ไปปากน้ำไปทางนี้ แต่เราไปหาดทรายรีไปทุ่งวัวแล่นทางนู้น หาดทรายรีทางไหนจ๊ะ ดูสิทุกคน หาดทรายรี หาดทรายรีไปทางไหนอะ อันนี้ไปปากน้ำออกไปปากน้ำหาดทรายรีไปทางเดียวกันทุกคน เราก็คือขึ้นตรงศาลหลักเมืองตรงนี้ แล้วก็ไป ถนน 4001 นะฮะ เจอวัดมณีศพ เรือนจำชุมพรไปปากน้ำไปหาดทรายรีทางนี้ฮะ ไปทางนู้นนะฮะทุกคน โอเคเนาะ ไปกันเถอะ นี้เราถึงศาลหลักเมืองนะจ๊ะ ศาลหลักเมืองชุมพรตรงนี้ดีมากในบ้านเมืองนั้นเป็นทั้งคนดีคนไม่ดีไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้หมดการทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนความวุ่นวายทุกคนที่เทศบาลชุมพรทุกคน